นิดนึง เพื่อให้เขาคุ้นชิน ข้าวราดนมแม่ มื้อแรกของน้องปันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Airsri EV Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะ แอร์จะมารีวิวการป้อนข้าวลูกครั้งแรกค่ะ ก็ศึกษาหลายๆคลิปมานะคะใน YouTube นะคะ แล้วก็ลองถาม เพื่อนๆที่เป็นคุณแม่นะคะ ก็ลองดูว่าจะต้องทำยังไงบ้างสำหรับมื้อแรกนะคะ ก็มื้อแรกแอร์ตัดสินใจเลือกเมนูข้าวบดราดนมแม่นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไง เจ้าปันจะ ปฏิเสธหรือเปล่า ลองดูค่ะ
นี่นะคะคุณพ่อ เตรียมประกอบเก้าอี้แล้วนะคะ นี่นะคะ ส่วนคนนี้นะคะกำลังจะกินข้าวมื้อแรกนะคะ ยังไม่รู้ตัวนะว่าวันนี้จะต้องกินข้าวมื้อแรกนะ ผมก็ได้ของผมอะ ส่วนของแม่นี่นะคะกำลังหุงข้าวอยู่นะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้แอร์ลองใช้เครื่องนึ่งของ Babier นะคะ ก็เดี๋ยวไว้ทำคลิปรีวิวอีกทีนะคะ ตื่นเต้นจังเลย
นี่ตอนนี้ข้าว หุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยร้อน ว้าว นี่เดี๋ยวเราจะทำการปั่นนะคะ มันร้อนเฉยๆ ในส่วนตรงนี้นะคะ แอร์ก็จะใช้น้ำ เยอะหน่อยนะคะ เพื่อให้ เหมือน เป็นข้าวต้มนะคะ มื้อแรกจะได้นิ่มๆ
นี่ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวลอง ว้าวเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะแอร์จะราดนมแม่ไปด้วยนะคะ สักนิดนึง เพื่อให้เขาคุ้นชิน เยอะไปไหมไม่รู้
พร้อมมานั่งเลยนะ
พร้อมแล้วค่ะ ข้าวราดนมแม่ มื้อแรกของน้องปันค่ะ
นั่งกินข้าวก่อนลูก
พร้อมนะคะ
แม่ไปกินข้าวแม่จะป้อนแล้ว
ลองดูกัน
ให้แม่ป้อนนะ
นะ
ไม่ใส่ไอ้นี่กันเลยเหรอ
ลืม มาถึง ลืม
อ่ะแป๊บนึง ไม่กินแล้ว
เอาแล้วนะ
กินผ้ากันเปื้อนแล้วไม่เอาลูกกินข้าวไม่กินผ้ากันเปื้อน
อ่ะ
อ่ะ
มิวมิวมิว แค่มันจะแยะแยะนี่
เป็นไงอ่ะ เป็นยังไงอ่ะ อ่ะ ดูดไปก่อน อร่อยไหม
ก็ผ่านไปแล้วนะคะ มื้อแรกสำหรับเจ้าปันนะคะ ก็ถือว่า พอไปได้นะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าพรุ่งนี้จะมีท่าทียังไงนะคะ จะดีขึ้นไหมวันนี้ก็สรุปทานไปนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะได้นะคะ แล้วก็ลองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ลองใหม่มื้อถัดไปละกัน วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ